เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจากเพจผู้เรียบเรียงธรรมะ อมตะธรรมประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ทำดีต้องได้ดี ทำดีจะได้ชั่วไม่ได้นะ พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าท้อถอยในการทำความดี ทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว จะได้ดีก็เป็นไปไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้เรามักจะได้ยินได้ฟัง คนเขาพูดกันว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แล้วเราก็มาคิดกัน เออ จริงนะ จริงอย่างที่เขาพูดนะ บางคนจากคนทำแต่สิ่งที่ดี เลิกทำดีไปเลยก็มี หนักกว่านั้นก็คือ ทำชั่วกันไปเลยก็มี ข้าพเจ้าเกิดหนเดียวตายหนเดียว เห็นแก่ตัวเองไปเลยก็มี ไปกันใหญ่เลย ศาสนาพุทธที่พวกเรานับถือกันอยู่นี้ เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด พวกเราเกิดแล้วตายกันมานับชาติไม่ถ้วน ไม่ใช่ว่าเกิดหนเดียวตายหนเดียวซะที่ไหน หลวงปู่ดู่พรหมปัญโย ท่านได้เมตตาสอนไว้ว่า ถ้าเรามีญาณอย่างรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเรา ไม่มีเรื่องบังเอิญเลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ทั้งดีและไม่ดี ไม่มีอะไรบังเอิญนะ มันเป็นผลสืบต่อกันมาจากการกระทำของเรา เรียกว่ากรรมคือการกระทำ ทั้งดีและไม่ดี ที่เราได้ทำกันมาทั้งทางกาย วาจา และใจ ในอดีตนับชาติไม่ถ้วน เราทุกคนก็เคยทำดี และไม่ดีมาก็มาก เคยขึ้นสวรรค์ตกนรก เป็นหมาแมวหมูเป็ดไก่มาก็มาก ถ้าเราดีจริง เราก็ไม่ต้องมาเกิดแล้วล่ะ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลก มากกว่าเม็ดทรายในมหาสมุทรทั้งสี่ เพื่อตรัสรู้ธรรมและเทศนาธรรม สั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเราดีจริง เราไปนิพพานกันหมดแล้ว ที่พวกเราเห็นคนนั้นทำไม่ดี คนนี้ทำไม่ดี มากมายในสังคมปัจจุบัน ก่อการเบียดเบียนทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน แต่ทำไมยังได้ดี ร่ำรวยเป็นที่ยอมรับ เป็นที่นับหน้าถือตา ก็เพราะกรรมดี การกระทำที่ดีของเขาคนนั้น ยังให้ผลอยู่ อดีตเขาอาจจะเคยตกต่ำ ยากจน มาพันชาติ แสนชาติ นับชาติไม่ถ้วนแล้วก็ได้ แต่ชาตินี้เป็นคราวของกรรมดีมันให้ผล แต่ในอนาคตก็จะต้องตกต่ำลงไปอีกอย่างแน่นอน ผลของกรรมที่ดีและไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันเหมือนกระจกสะท้อน ทำสิ่งใดไว้ ก็สะท้อนกลับมาหาตัวเอง วันนี้เราโดนเขาคดโกง ก็เพราะเราเคยไปคดโกงเขามาก่อน วันนี้เราถูกหลอกลวง ก็เพราะเราไปหลอกลวงเขามาก่อน วันนี้เราโดนเขาใส่ร้าย ถูกพูดจาให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็เพราะเรานี่แหละ เคยไปใส่ร้ายทำเขามาก่อน วันนี้เราเจ็บป่วยเป็นโรคร้าย ก็เพราะเราในอดีตเคยฆ่าสัตว์ ฆ่าคนอื่นเข้ามามาก เราทำมาเองทั้งนั้นเลยนะ เราก็เลยต้องรับผิดชอบสิ่งที่เราทำ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่มีเส้นสาย ไม่มีการต่อรอง แม่นยำยิ่งกว่าเครื่องตรวจจับของนาซาซะอีก ถึงเวลาสิ่งที่ดีมาถึงก็ต้องได้รับ ปฏิเสธไม่เอาก็ต้องได้ เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ สิ่งที่ไม่ดีมาถึงก็ต้องรับ จะหนีให้ตายยังไงก็ไม่พ้น นี่มองธรรมชาติของโลกตามความเป็นจริง ตามหลักของพระพุทธศาสนา ถ้าถามว่าแล้วจะแก้ไขยังไงล่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งสติให้ดี ก็ต้องเอาบุญไปสู้ปฏิญาณ ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่า ข้าพเจ้ารู้แล้ว เกิดปัญญาแล้ว ทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่าบาป ความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง ข้าพเจ้าจะไม่ทำเด็ดขาด ข้าพเจ้าจะทำแต่ความดี สร้างอุปนิสัยตัวเองทำแต่ความดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ รักษาศีล เจริญสติภาวนา ยกระดับจิตใจของตัวเอง เราท่านทั้งหลายก็จะผ่านพ้นปัญหา ความไม่ดีทั้งหลายไปได้ อย่างแน่นอน พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์